ที่เต็นท์ของเดช ซึ่งจะนอนร่วมกับราชส่วนสุพจน์นอนกับกิติขณะที่ภานุพงศ์ได้กลับไปพร้อมพรานก้อน หนุ่มใหญ่ผู้ไร้ลิ้นก็ยิ่งเก็บอาการลนลานเอาไว้ไม่อยู่ ซึ่งเจ้าตัวเองไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่แน่ๆมีทั้งราชและเจ้านายของเขาที่เริ่มสังเกตเห็น พี่พศเป็นไรทำไมถึงลุกๆนั่งๆอย่างนั้น กิติที่ยังดื่มต่อเพราะเพิ่งจะทุ่มกว่านิดๆโพล่งถามออกไป มีลูกน้องอีก2 คนมองตามส่วนคนเจ็บทำแผลพันผ้ารอบศีรษะและเข้านอนในเต็นท์ใกล้ๆแล้ว อมไออืมอันเออเอออาอาออกไปอ่ะอีอีอัพ หนุ่มใหญ่หน้าเข้มตอบเป็นภาษาที่ฟังไม่รู้เรื่องแต่ราชยังพอเข้าใจ เพราะดูแลกันมานานพอสมควรจึงรีบแปลออก คุณเก่งครับพี่พศเขาบอกว่าเขารู้สึกร้อนๆหนาวๆอยากไปจากที่นี่ จะบ้าเหรอนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วแถมพวกเรายังอยู่กลางป่าด้วยนะครับพี่พศ ชายหนุ่มสวนกลับยังเกรงใจหนุ่มใหญ่ที่เป็นคนเก่าคนแก่ของผู้เป็นพ่อ นาทีนั้นสุพจน์ที่ดูลนลานมาตั้งแต่ตะวันใกล้จะตกดินก็ทนไม่ไหวพรวดพราดลุกขึ้นพร้อมแหกปากเสียงดังลั่นก่อนจะวิ่งเตลิดหายเข้าไปในผืนป่าอันมืดมิด ชิบหายแล้วทำยังไงดีครับคุณเก่ง ราชโพ่งถามเสียงหลง จะทำไงแกก็รีบเอาไฟฉายไปตามพี่พศกลับมาสิวะ กิตติตอบ ผมคนเดียวเนี่ยนะครับ มันชี้ที่อกตัวเองด้วยความลังเล เออฉันเมาแล้วไปไม่ไหวหรอก แต่จะรีบไปขอคนมาช่วย งั้นก็ได้ครับ ราชรวบรวมความกล้าคว้าไฟฉายแล้วพาจากไป กิติที่ดื่มไปจนมึนคว้าน้ำเปล่ามาดื่มอักอัก ก่อนโผเพลุกขึ้นไปทางเต็นท์ของภานุพงศ์ซึ่งนอนคนเดียว แต่ไม่ทันจะถึง เสียงเอะอะจากเต็นท์ของบรรดาลูกหาบซึ่งเป็นผ้าใบผืนใหญ่ ผูกเชือกขึงระหว่างต้นไม้หลายต้นมีกองสัมภาระวางตรงกลาง โดยพวกเขากระจายกันนอนรอบๆมีผ้าใบผืนหนาปูที่พื้นได้ดังขึ้นก่อน เฮ้ยไอ้เชิดมันลุกวิ่งไปโน่นแล้วจะไปไหนก็ไม่รู้ จะบ้าเหรอมันจะวิ่งได้ยังไงแค่ลุกนั่งกินข้าวข้ายังต้องประคองมันเลย ความแตกตื่นบังเกิดขึ้นกับลูกหาบทั้ง9คนที่เหลือ หลังจู่ๆหนุ่มเชิดคนเจ็บหนักจากการถูกกิ่งไม้ใหญ่ฟาดใส่ ได้ลุกขึ้นวิ่งเอาดื้อๆ แถมไปทางเต็นท์ของลูกชายสส โดยพวกเขายังไม่ได้หลับแค่นอนคุยกันเพราะยังหัวค่ำอยู่มาก นาทีนั้นเชิดที่อายุมากกว่าไม่กี่ปีได้หยุดเผชิญหน้ากับกิติ รอบกายของลูกหาบคนนี้มีเงาสีดำทะมึนแผ่ปกคลุมแต่ไม่มีใครมองเห็น เจ้าตัวออกอาการดวงตาแข็งกร้าวก่อนจะกางฝ่ามือทั้งสองไปข้างหน้าทำท่าเหมือนจะเข้าไปทำร้ายลูกชายสสคนดัง เฮ้ยจะทำอะไรของแกวะ กิตติซึ่งเมาได้ที่โพ่งถามมาก่อนไม่กลัวสักนิด เพราะมี9 มม.เสียบอยู่ที่เอวตลอดเวลา ฮึม ฮึม หนุ่มเชิดไม่ตอบเอาแต่แยกเขี้ยวคำรามทำท่าจะกระโจนเข้าหาชายหนุ่มตรงหน้าแต่ถูกเพื่อนๆลูกหาบเข้ามาคว้าตัวเอาไว้ก่อน ไอ้เชิดเอ็งเป็นอะไรไปวะ แทนคำตอบใดๆหนุ่มแสงที่เป็นเพื่อนคู่หาบกลับถูกท่อนแขนของเชิด วาดหวดเข้าที่กรามซ้ายอย่างแรงและเร็ว แสงหลุดปากหน้าหันผงะร่วงลงหลับสนิทในทันที ลูกหาบอีกคนที่จับไหล่เชิดอยู่ไม่ทันตั้งตัวจึงโดนเข้าไปอีกคน เชิดที่เป็นคนป่วยลุกไม่ขึ้นก่อนหน้าแต่นาทีนี้กับมือหนักเท้าหนัก ตบหนุ่มคนที่สองทีเดียวอีกฝ่ายถึงกับหลุดปากก้นเตี้ยทำท่าจะหาวเป็นดาวเป็นเดือนลุกไม่ขึ้นอยู่ตรงนั้น ไอ้เชิดถูกผีเข้าแงเลยดูตาของมันสิวะ จากเสียงโพร่งบอกนั้นลูกหาบที่เหลือพากันถอยหลังกรูดกรูดหลายคนวิ่งอ้อมมาดูหน้าของเชิดก่อนจะพากันขนหัวลุกชัน บางคนแข้งขาอ่อนแรง หลังเห็นดวงตาปูดโปนแข็งกร้าว ปากนั้นอ้ากว้างแยกเขี้ยวน่ากลัวตลอดเวลา แม้แต่กิติยังเผลอขยับถอยไปหลายก้าว ลืมเรื่องลูกน้องของตัวเองไปเลย นาทีนั้นเองพรานก้อนมาถึงโดยไม่ต้องไปตามเพราะแกยังนั่งคุยอยู่กับกำนันทวีปและผู้ช่วยนิคม มีเพียงสองสาวที่พากันเข้าไปนอนคุยกันในเต็นท์ พวกเองถอยไป พรานผู้เฒ่าร้องสั่งบริกรรมคาถาใส่ขวดน้ำในมือก่อนเปิดฝาแล้วสาดใส่เชิด โดนน้ำมนต์เข้าไปเต็มๆที่หน้าและลำตัวเฉิดอ้าปากกรีดร้องเสียงแสบแก้วหูแต่ไม่ยอมจะหมดฤทธิ์ กระโจนหนีหายเข้าไปในป่าอันมืดมิด มีเสียงร้องน่ากลัวชวนขนหัวลุกดังมาจากทุกทิศทาง ต้องไปตามตัวไอ้เฉิดกลับมานะพัน กำนันทวีโพล่งบอก ข้ารู้แต่เดินป่ากลางคืนไม่ง่ายต้องเตรียมฟืนไฟกับเสบียงให้พร้อมที่สำคัญต้องเลือกคนที่เจนป่าจริงๆ ผมไปครับ ผมก็ด้วยครับ ลูกหาบอาสาสองคนเนื่องจากเป็นญาติกับหนุ่มเชิด ดี ที่เหลือดูอาการไอ้แสงกับไอ้ปันด้วยคอยเติมฟืนเข้าไว้อย่าให้ไฟมอดเด็ดขาด ผมกับผู้ช่วยคมจะไปอยู่ดูแลคุณนัทกับคุณจิน กำนันทวีปเอ่ยในตอนท้ายเพราะถือเป็นหน้าที่ที่สำคัญที่สุดสำหรับแก กิตตินึกขึ้นได้รีบโพงบอกขึ้นบ้างเดี๋ยวครับพานพี่พศไม่รู้เป็นอะไรวิ่งเตลิดหายเข้าไปในป่าตอนนี้มีแต่ราชที่ตามไปครับ บะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะ นาทีนั้นพรานก้อนไม่ทันจะคิดอ่านอะไรกับต้องชะงักให้กับเสียงอะไรบางอย่างที่ดังมาจากพื้นป่าดำมืดทางทิศตะวันตก เสียงอะไรท่าทางจะไม่ดีแล้วนะพาน กำนันทวีปที่กำลังจะก้าวเข้าไปอยู่ดูแลสองสาวโพร่งเสียงหลง ทั้งเขาทั้งลูกหาบในที่นั้นต่างพากันหันหน้าหันหลังกันเลิกลัก มองหาที่มาของเสียงอันอึกทึกคึกโคม ชนิดพื้นดินถึงกับสะเทือนเลือนลั่นนั้นแต่กลับเป็นพรานผู้เฒ่าที่ตะโกนเสียงดังลั่น ทุกคนหาที่กำบังกำนันรีบไปบอกพวกคุณนัดเร็ว การจะออกตามหาเชิดถูกระงับชั่วคราวทุกคนต่างพากันวิ่งเข้าหาต้นไม้ใหญ่เป็นหลัก แต่ไม่ทันถึงไหนเจ้าของเสียงสะเทือนเลือนลั่นที่ว่ากลับโผล่มาให้เห็นเสียก่อน ภาพที่เห็นคือสัตว์มีกีบเท้าทั้งเก้งกวางหมูป่าและอีกสารพัด ได้พากันวิ่งหน้าตั้งขึ้นมาจากตีนเนินทางตะวันตก ทิศทางที่พวกมันกำลังตรงมาคือ ฝ่าเข้ากลางแคมป์ที่พักของคณะศึกษากล้วยไม้หายากเลยทีเดียว โอ้ยผีป่าผีโป่งเล่นงานเราแล้ว พ่อแก้วแม่แก้วช่วยลูกด้วย ลูกหาบทุกคนล้วนเป็นคนท้องที่จึงฝังใจกับเรื่องลี้ลับอยู่แล้วโดยไม่คิดเป็นอื่นให้กับสิ่งพิสดารพันลึกที่เกิดขึ้น หลายคนพากันส่งเสียงเอะอะโวยวายหนีเอาตัวรอดกันจ้าละวัน แม้แต่คนเจ็บที่เพิ่งจะฟื้นแต่ก็ยังรีบผวาลุกก่อนเผ่นหนีอย่างไม่คิดชีวิต นาทีนั้นฝูงสัตว์ป่านานาชนิดจำนวนนับร้อยๆตัวซึ่งไม่มีทางที่จะมารวมตัวกันได้ตามธรรมชาติ ได้วิ่งฝ่าเข้ามากลางแคมป์จริงๆ หลายตัวตะลุยเข้ากลางกองไฟอย่างไม่เกรงกลัว เศษฟืนเศษถ่านเศษไฟ รวมทั้งสะเก็ดแดงๆจึงปลิวว่อน เพราะมีไฟถูกก่อไว้ถึง3กองด้วยกัน คือของลูกหาบหนึ่งของกลุ่มนัชยาอีกหนึ่งสุดท้ายคือกลุ่มของกิตติ ถึงตรงนี้ต่างไม่มีใครทำอะไรได้แม้แต่พรานก้อนก็ยังต้องเผ่นขึ้นต้นไม้ต้นเดียวกับที่แกผูกเปนอนเอาไว้ ขณะที่ภานุพงษ์ณัชยา จินตนาและกำนันทวีปได้ต้นไม้อีกต้นเป็นที่หลบภัยชั่วคราว โดยบางคนยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าปีนขึ้นไปได้อย่างไรสูงขนาดนั้น ช่วงเวลาที่ว่าผู้ช่วยนิคมที่ดูนิ่งๆไม่สะทกสะท้านใดๆยังคงสะพายลูกซองยาวที่หลังโดยยืนอยู่บนคาคบไม้อีกต้นเพียงลำพังได้ตะโกนบอกมา พรานครับพวกมันเหมือนกำลังจะหนีอะไรมาหรือไม่ก็ถูกอะไรบางอย่างต้อนมา ใช่ข้าก็คิดอย่างนั้น พรานก้อนบอกกลับเสียงดัง ว้ายแย่แล้วข้าวของพวกเราเต็นท์ก็ด้วย จินตนาที่มองลงเบื้องล่างหวีดร้องขึ้น ซึ่งภาพความเสียหายล้วนชัดเจน ด้วยลูกหาบได้เอาโคมไฟสมัยใหม่แบบไร้สายขึ้นไปแขวนซะสูงแถมมีถึง 3-4 อันรอบๆบริเวณ ยามนั้น ความเสียหายกระจายไปทั่วสัมภาระส่วนรวมที่มีทั้งเสบียงอาหารเครื่องไม้เครื่องมือของณัชยาถูกฝูงสัตว์ป่าพุ่งชนและเหยียบย่ำเสียหาย ไม่เว้นแม้แต่เต็นท์ส่วนตัวของทุกคน กระทั่งถึงตาของเต็นท์กิติที่เจ้าตัวอยู่บนต้นไม้อีกต้น เขาก็ทนไม่ไหวกระชาก9 มม.ออกมาระเบิดกระสุนใส่หมูป่าหลายตัวที่กำลังพังเต็นท์และทำลายข้าวของที่เขาสุดจะหวงแหน ตายห่าซะเถอะมึงไอ้พวกหมูระยำ ไม่มีใครห้ามชายหนุ่มเลือดร้อนแถมยังเมาได้ หมูป่าหลายตัวจึงโดนคมกระสุนเข้าไปจนเลือดสาด พากันร้องลั่นวิ่งหนีกระเจิง แถมการยิงครั้งนี้ยังทำให้สัตว์ป่าที่เหลือพากันแตกตื่น บางตัววิ่งกลับทางเดิมหลายตัวกระโจนออกนอกเส้นทางท่ามกลางสายตาลุ้นระทึกของฝ่ายมนุษย์ พันนั้นเองกำนันทวีปที่ห้อยพระเครื่องพลวงโตได้เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างที่กำลังโผล่มากับความมืด จึงรีบตะโกนบอกพรานก้อนในทันที พรานดูนั่นเร็ว ไม่แม้แต่พรานผู้เฒ่า พวกเขาทุกคนที่ได้ยิน ต่างรีบมองตามมือกำนันที่ชี้บอก ก่อนจะพากันขนกายลุกกรู ขนหัวตั้งชันไม่เว้นแม้แต่พรานไพรผู้นำทาง ยายนัท นั่นใช่ผีใช่ไหม ฉันจะเป็นลม ภาพที่มีม้าศึกตัวพ่วงผีสีดำทะมึน ควบตรงเข้ามาแถมด้วยชายร่างใหญ่กำยำ หน้าตาดุดัน มีผ้าสีน้ำตาลเข้มโพกที่ศีรษะ ไม่สวมเสื้อ สักตัวลายพร้อย กายส่วนล่างนุ่งสรงสภาพเก่าคร่ำครา ชักม้าด้วยมือเดียว อีกมือถือมีดดาบยาวเฟื้อยตรงหน้า โดยที่ฝูงสัตว์ป่าก่อนหน้าต่างพากันเผ่นหนีออกห่าง ทำเอาจินตนาต้องหลุดปากโพงว่า สองตาเบิกกว้าง มือเท้าอ่อนแรงทำท่าจะเป็นลมจริงๆ อย่านะเยจิน เดี๋ยวจะตกต้นไม้ ณัชยาใจเต้นโครมครามให้กับภาพที่ไม่คาดคิดว่าในชีวิตนี้จะได้เห็น รีบตะโกนบอกเพื่อนรัก ซึ่งอยู่ห่างสุดมือจะเอื้อมถึง แต่เพื่อนสาวก็คงไม่ร่วงลงไปจริงๆ เพราะเอาแต่โอบกอดกิ่งไม้ใหญ่แน่น แถมยังหลับตาปีไม่ยอมจะมองลงไปอีกเลย วินาทีนั้น ปีศาจนักรบโบราณ ได้ควบม้าผีกระโจนไปข้างหน้า มีดดาบในมือตวัดฟันเข้าใส่ไม้กิ่งใหญ่ ที่มีลูกหาบคนหนึ่งปีนป่ายอยู่ เอ้ย ช่วยผมด้วย จะด้วยความคมของมีดดาบ หรือเพราะอิทธิฤทธิ์ของปีศาจร้าย แต่กิ่งไม้ขนาดโคนขาผู้ใหญ่ที่เห็น ก็ถึงกับขาดสะบั้นในดาบเดียว ก่อนจะล่วงลงมาพร้อมกับลูกหาบดวงซวย วินาทีนั้น ผีทหารพม่าโบราณหน้าตาดุดัน ได้ชักม้ากลับมาก่อนทำท่าจะฟันเข้าที่ก้านคอลูกหาบคนนั้น ซึ่งกำลังยักแย้ยักหยันจะลุกขึ้น แต่เสียงลูกซองยาวจากผู้ช่วยนิคม ที่ไต่ลงจากต้นไม้รวดเร็วได้ชิงคำรามขึ้นก่อน กระสุนลูกโดดเจาะเข้าที่ร่างม้าผี ก่อนทั้งม้าทั้งปีศาจร้ายจะหายวับไปกับตา เหลือทิ้งไว้เพียงเสียงอันชวนให้ขวัญกระเจิง ไม่นับร่างที่ร่วงลงกระแทกพื้นเสียงดังหนักๆ ก่อนกระอักเลือดออกมาเป็นลิ่มๆ ลมหายใจรวยริน เปลือกตาหลุบลู มือเท้ากลางและนอนแผ่หลายอยู่ตรงนั้น ไอ้เชิด ทำไมเป็นเองไปได้วะ ลูกหาบคนที่รอดตายหวุดหวิด หลุดปากหน้าตาตื่น ใจข้างในยังเต้นโครมครามไม่ยอมหาย โดยนั่งหน้าซีด ห่างจากเชิดไม่ถึงวา ท่ามกลางกิ่งไม้ใบไม้กองโตที่ถูกปีศาจร้ายฟันลงมา จนกิ่งใบเล็กๆกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ ความเงียบผุดขึ้นสัตว์ป่านับสิบนับร้อยตัวก่อนหน้านี้หนีหายเข้าไปในป่าหมดแล้ว โดยหลายคนเริ่มจะปีนกลับลงมาแต่บางคนก็ยังลังเล ก่อนเสียงของพรานก้อนจะดังขึ้น รีบก่อไฟใหม่เอาให้ใหญ่กว่าเดิม ข้าขอดูไอ้เชิดก่อน ผู้ช่วยนิคมรีบปราดเข้ามาก่อนละล่ำละลักเอ่ย พรานครับผมไม่ได้ตั้งใจยิงไอ้เชิดนะครับ ผมจะยิงไอ้ผีบ้านั่น ข้ารู้ เอ็งดูไอ้เชิดสิ มีรอยยิงที่ไหน พรานก้อนเอ่ยย้อน พอกับที่กำนันทวีปเข้ามาสมทบ โดยอายุมากแล้วต้องใช้เวลาปีนลงต้นไม้แถมยังมีห่วงคือลูกสาวรองผู้ว่ากับเพื่อนของเธอ พรานแน่ใจเหรอ แน่สิถ้าเจอลูกโดดเข้าไปป่านนี้ตัวมันต้องทะลุรูเท่ากำปั้นยัดไปได้แล้ว พรานผู้เฒ่าว่าอย่างมีประสบการณ์ณัชยาที่เพิ่งมาถึงพร้อมกับจินตนาเอ่ยเสียงรัวขึ้นอีกคน ตกลงพี่เขาเป็นยังไงบ้างคะพราน พรานก้อนถอนใจแรงๆก่อนให้คำตอบ ผมไม่รู้ว่ามันไปเจออะไรมาบ้างแต่ถ้ามันยังรอดถึงพรุ่งนี้เช้าก็จำเป็นต้องพามันส่งโรงหมอแล้วครับ เยนัทเกิดเรื่องขึ้นขนาดนี้แล้วเธอทำไมไม่ล้มเลิกโครงการนี้ซะ ไม่เห็นหรือยังไงมีทั้งผีทั้งป่าอาถรรพ์มาเล่นงานพวกเรา จินตนาหลุดปากเสียงรัวสะท้านหน้าสวยของเธอออกอาการหวาดกลัวสุดขีดยังไม่พอ ยังทำท่าทีเหมือนจะร้องไห้และเกาะแขนเพื่อนรักแน่นตลอดเวลา ฉันขอปรึกษากับพานก่อนนะ ยังจะปรึกษาอะไรอีกล่ะ สาวสวยหัวหน้าคณะไม่สนใจเพื่อนรักหันไปเอ่ยจริงจังกับพรานผู้เฒ่า พรานคะเรื่องเกิดขึ้นทั้งหมดจะต้องมีที่มาที่ไปใช่ไหมคะ พรานก้อนมีสีหน้าหนักใจหันไปสบตากับกำนันทวีปบ่อยครั้งจนฝ่ายกำนันคนดังจำเป็นต้องตัดสินใจพูดออกมา บอกคุณนัทเธอไปเถอะพานมาถึงขั้นนี้แล้ว ก็ได้ คุณนัทฟังผมนะ ที่ป่าเวียงคอนแห่งนี้คนเล่าลือว่าเป็นป่าอาถรรพ์มานาน มันเคยเป็นทางผ่าน ทั้งของทัพพม่าและทัพทหารไทย มีการรบราฆ่าฟันกันบ่อยครั้งแต่ที่ผ่านมาผมก็ไม่เคยจะเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ แล้วทำไมพอฉันเข้ามาถึงได้เจอล่ะคะ ดูว่าหญิงสาวจะข้องใจมากกว่าหวาดกลัว อาจจะมีคนทำผิดป่าหรือผิดป่า อย่างน้อยๆก็อาจไปดูถูกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา เช่นขับถ่ายแล้วไม่บอกกล่าว ไม่ขอขมาลาโทษอะไรทำนองนี้ครับ พรานก้อนแจ้งรายละเอียดทียิบ ลูกหาบทุกคนไม่มีใครร้อนตัว เพราะต่างก็ถือปฏิบัติกันมาตลอด แม้แต่กับที่หมู่บ้าน ถ้าไม่ใช่บ้านตัวเองและไม่ใช่ในห้องน้ำ ขณะนั้นกิติที่ยังเมาไม่สางได้มาถึงอีกคน หลังใช้เวลาปีนลงจากต้นไม้ไม่น้อย แถมยังแวะดูเต็นท์ของตัวเองที่เสียหาย ส่วนหมูป่าที่เขายิงใส่ไม่รู้ว่าวิ่งหนีหายไปทางไหนแล้ว ผ่านครับ ทำไมคนกับม้าถึงกลายเป็นลูกหาบเชิดได้ อย่าบอกนะครับว่าพวกเราถูกผีหลอก <laughs> จากคำพูดและเสียงหัวเราะในตอนท้ายของชายหนุ่ม ไม่บอกก็รู้ว่าเขาไม่เชื่อเรื่องลี้ลับสักเท่าไหร่ ทำเอาทุกสายตาเลื่อนจับไปที่เขา ร้อนถึงภานุพงศ์ที่เป็นเพื่อนสนิท ต้องรีบขยับเข้าหา ขณะที่ตัวเขาเองยังยืนฟังแค่เงียบๆแต่แรก ไอ้เก่ง ฉันขอละ แกอย่าเพิ่งพูดอะไรตอนนี้เลย แกลืมพี่พศแล้วหรือไง เออ จริงด้วยวะ พรานครับ ผมขอคนช่วยออกตามหาพี่พศด้วยครับ ลูกชายสอสอคนดังโพ่งขึ้นหลังนึกขึ้นได้ พรานก้อนถอนใจแรงๆก่อนเอ่ย พวกเราช่วยกันสำรวจความเสียหาย คอยเติมฟืนอย่าให้ไฟดับ ข้าจะออกไปตามคน ใครจะอาสาบ้าง ครั้งนี้บรรดาลูกหาบพากันเงียบกริบ ไม่มีใครยกมือแม้แต่คนเดียว ร้อนถึงกำนันทวีปที่ต้องหันไปบอกกับผู้ช่วยของแก ผู้ช่วยคมไปกับพานทีนะ นึกว่าข้าขอ ไม่มีปัญหาครับพ่อกำนัน นิคมขานรับทันที เดี๋ยวข้าเพิ่งจะรู้ว่าผู้ช่วยก็มีคาถา ทวีปเอ่ยขึ้นอีกครั้ง ทุกคนต่างพากันมองมายังผู้ช่วยนิคมเป็นจุดเดียวกันในทันที หนุ่มใหญ่หน้านิ่ง ท่าทางสุภาพรีบบอก เปล่านะครับพ่อกำนัน แค่ก่อนจะเข้าป่า ผมเอาลูกปืนทั้งหมดไปชุบน้ำมนต์หลวงพ่อที่วัดก็เท่านั้นเอง แบบว่าเผื่อเอาไว้นะครับ เวลาเดียวกันนั้น ลึกเข้าไปในป่าใหญ่ดำมืด สุพจน์ที่ถูกพลังอาถรรพ์เล่นงาน ได้วิ่งเตลิดเข้าไปอย่างไม่รู้ทิศทาง ไม่มีไฟฉาย ไม่มีอาวุธ ลูกโม่.38ที่มีมาก็เก็บไว้ในเป้ อย่างดีที่สวมรองเท้าผ้าใบ แถมด้วยเสื้อแขนยาวกางเกงขายาว จึงไม่ถูกน้ำในเล่นงานจนหมดสภาพไปเสียก่อน แต่หนุ่มใหญ่ผู้ไร้ลิ้นยังบุกป่าฝ่าดงต่อไปไม่ยอมหยุด สภาพของเขาก็เริ่มย่ำแย่ จนเสื้อผ้าฉีกขาดเจ้าตัวดูเหมือนจะร้องโวยวายแต่กลับกลายเป็นเสียงที่ฟังแล้วน่ากลัวซึ่งเป็นผลจากการไม่มีลิ้น ครั้งนี้สุพจน์สะดุดรากไม้ใหญ่จนล้มลงโดยในความมืดสลัวของผืนป่าใหญ่ แต่ยังคงมองเห็นเงาดำทะมึนสีดำหลายเงา คอยจะพุ่งวาบวาบเข้าหาแต่กลับต้องกระดอนออกมาพร้อมเสียงร้องโหยหวน แสดงถึงความเจ็บปวดสุดแสน ห่างออกไปไม่ถึง10 เมตรราดที่มีไฟฉายสว่างจ้าตามมาถึงจากรอยลู่ของหญ้ารวมทั้งรอยเท้าที่ปรากฏชัด พี่พศ พี่พศนั่นใช่พี่หรือเปล่าครับ สุพจน์ที่ลุกขึ้นได้ไม่ตอบ ด้วยสติสตังในยามนั้นไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ก่อนจะเห็นเป็นลิงข้างในตาแดงก่ำกระโจนเข้าหานับสิบสิบตัว ซึ่งหนุ่มใหญ่ก็ใช้ทั้งหมัดทั้งฝ่ามือหวดใส่พวกมันจนเสียงดังระงมไปทั้งบริเวณ แต่ก็ได้แค่ในความรับรู้ของเขาเพียงคนเดียวเท่านั้น จากจุดที่ว่าราชยังมองไม่เห็นสุพจน์ เนื่องจากมีพุ่มไม้บดบังแต่ก็รู้ว่าหนุ่มใหญ่รุ่นพี่คนนั้นกำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่างด้วยความดุเดือดเลือดพล่านจากเสียงที่ดังมาให้พอได้ยิน พี่พศ พี่พศ ราชตะโกนเรียกไปอีก ทั้งพยายามฉายไฟส่องแต่กลับต้องออกอาการผวาสองตาเบิกกว้างขนกายตั้งชันให้กับเงาทะมึนสีดำนับสิบสิบเงาที่พุ่งเข้าหา และรุมล้อมเขาเต็มไปหมด ว้ายผีหลอกกู ชายหน้าดุแหกปากเสียงหลงแทบไม่คิดเป็นอย่างอื่น สองเท้าที่กำลังจะก้าวไปข้างหน้าเปลี่ยนทิศทางในฉับพลัน ก่อนจะห่อหน้าตั้งกับทางเดิม ไม่สนใจจะดูว่าเงาดำทะมึนเหล่านั้นทำอะไรเขาไม่ได้นอกจากแค่รุมล้อม ลืมสนิทว่าเขามีพระเครื่องที่คอ เพราะขึ้นชื่อว่าผีที่มาให้เห็นจะจากกับตา แม้แต่มือปืนที่เคยฆ่าคนอย่างเขาก็ยังกลัวจนแทบสติแตกได้ที่สันเนินก่อนจะมาถึงที่พักแรมชั่วคราว ราชที่พรวดพราดออกมาจากราวป่ามืดมิด ทั้งพรานก้อนและผู้ช่วยนิคมกิติที่กำลังจะออกไปช่วยตามหาพจน์ต้องแข่งกันทักขึ้นเฮ้ยลาด หนุ่มหน้าดุเบกเท้ากึกหลุดปากเรียกเจ้านายเสียงปนหอบ คุณเก่ง ลูกชายนักการเมืองที่ส่างเมาไปมากรีบตรงเข้าหาคนของเขา ลาดแกกลับมาทำไมแล้วพี่พศล่ะ ราชทำหน้าปั้นยากออกอาการเหนื่อยหอบไม่หายก่อนตัดสินใจโกหกออกไป เพราะเชื่อว่าถ้าพูดเรื่องถูกผีหลอกออกไปแล้วต้องไม่มีใครเชื่อแน่ๆเผลอๆจะโดนหัวเราะใส่หน้าได้ ผมไม่เจอพี่ลาดครับคุณเก่งเจอแต่งูจงอางก็เลยต้องเพ่นหนีกลับมานี่แหละครับ เอายังไงดีครับพาน กิตติออกอาการลังเล ยังไงก็ต้องตามหาคนทั้งคนจะปล่อยไปได้ยังไง พรานผู้เฒ่าตัดสินใจทันที ราชไปกับพวกเราอีก เจ้านายสั่งมาลูกน้องหน้าดุที่ได้ดื่มน้ำจำต้องขานรับ และอุ่นใจที่ไปกันหลายคน ครับคุณเก่ง ทั้งสี่กำลังจะออกเดินทว่าสุพจน์ได้พรวดพลาดออกมาจากราวป่าอันมืดมิดอีกคน แต่ต่างตรงที่หนุ่มใหญ่ไร้ลิ้นกลับมาในสภาพที่เนื้อตัวมอมแมมผมเผ้ายุ่งเหยิงหน้าตาตื่นตระหนกเสื้อผ้าขาดรุงริงเนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยหนามในเกาะเกี่ยวจนเลือดไหลนับสิบสิบแห่ง โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย พี่พศ ลาดล็อกตัวเอาไว้เร็ว สุพจน์เปล่งเสียงเป็นภาษาที่คนอื่นฟังไม่รู้เรื่องกิติโพงเรียกออกไปพร้อมตะโกนสั่งลูกน้อง แต่เป็นผู้ช่วยนิคมที่ไวกว่าคว้าตัวหนุ่มใหญ่เอาไว้ทัน โดยที่เขายังอ้าปากส่งเสียงที่ฟังไม่รู้เรื่องทั้งยังออกอาการคลุ้มคลั่งไม่ได้สติ แม้จะดีกว่าก่อนหน้าก็ตามที เฮ้ยคุณเก่งไอ้หนุ่มนี่มันพูดอะไรทำไมฟังไม่รู้เรื่องแบบนี้ เป็นผ่านก่อนที่พ่งถามแทนคนอื่นๆซึ่งพากันตรงมายังที่แห่งนั้นเกือบทั้งหมด พี่พศเขาไม่มีลิ้นครับพัน กิตติจำต้องตอบอย่างเสียไม่ได้ แต่ก็ไม่ยอมพูดถึงสาเหตุแต่อย่างใด ครู่ต่อมาที่หน้ากองไฟของลูกหาบซึ่งใหญ่ที่สุดเพราะช่วยกันเติมฟืนตลอด ทว่าแสงสว่างหลักๆยังคงได้จากโคมไฟไร้สายรุ่นใหม่ ชาร์จด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ที่ถูกห้อยอยู่ตามคาคบไม้เหนือบริเวณนั้นหลายอันด้วยกัน สุพจน์เริ่มสงบลงแต่ลูกชายนักการเมืองดังยังตัดสินใจให้คนของเขามัดทั้งมือและเท้าของหนุ่มใหญ่ ขณะที่ลูกหาบหลายคนมาช่วยทำแผลให้ ซึ่งไม่หนักหนาไปกว่าแผลถูกหนามเกี่ยวแต่เจ้าตัวยังทั้งเจ็บทั้งแสบน่าดูเพราะออกอาการดิ้นยึกยักพูดจาฟังไม่เป็นภาษาตลอดเวลา เขาเป็นแบบนี้คุณเก่งยังจะพาเข้าป่ามาด้วยอีกเหรอครับ กำนันทวีปทนไม่ไหวถามออกไปและคงเป็นคนคนเดียวที่กล้าถาม แต่อยู่ที่บ้านพี่เขาไม่เป็นแบบนี้นะครับกำนัน กิตติตอบไม่เต็มเสียงแถมยังหลบสายตาอย่างมีพิรุธ กำนันเจ้าถิ่นกำลังจะอ้าปากพูดอีกแต่เสียงของลูกหาบจากอีกด้านได้ดังขัดขึ้นก่อน ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยทีไอ้เชิดตายแล้ว ความวุ่นวายอีกชนิดอุบัติขึ้น คนที่มีสติรีบเข้าไปดู และเป็นภานุพงศ์ที่รีบช่วยปั๊มหัวใจยื้อชีวิตลูกหาบเชิด ท่ามกลางความตื่นตกใจของบรรดาลูกหาบด้วยกัน เวลาผ่านไปนานนับ10 นาที สุดท้ายทุกคนก็ต้องทำใจยอมรับ จินตนาที่ไม่เคยเห็นคนตายต่อหน้าต่อตามาก่อนถึงกับกั้นน้ำตาไม่อยู่จนณัชยาต้องพากลับไปปอบอีกด้าน พราน พรุ่งนี้เช้าเราต้องพาศพไอ้เชิดออกจากป่านะครับ กำนันทวีปหันไปเอ่ยกับพรานก้อนแทบจะในทันที ก็คงต้องทำอย่างนั้นส่วนเรื่องงานคงต้องถามคุณนัท พรานก้อนขานรับ ไม่ต้องถามฉันหรอกค่ะพรานถึงขั้นมีคนตายแบบนี้ทุกคนต้องพักเอาไว้ก่อนพรุ่งนี้เช้าพวกเราจะกลับไปที่หมู่บ้านกันค่ะ หญิงสาวก้าวเข้ามาโพ่งบอกเสียงสะท้าน โดยไม่ต้องมีใครไปถาม ทุกสายตามองมาที่เธอ หลายคนแอบถอนใจด้วยความโล่งอก โดยเฉพาะกลุ่มลูกหาบ ซึ่งความประหวั่นพรั่นพรึงเข้าเกาะกลุ่มจิตใจจนแทบไม่เป็นอันทำอะไรอยู่แล้ว และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเรื่อง ฝ่านรกกลางไพรตอนที่4 หากชอบนิยายเสียงเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่อง YouTube นารีเล่าเรื่องและแฟนเพจ Facebook นารีเล่าเรื่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ